อากาศเปลี่ยนฉันต้องเป็นหวัด บรรดาผู้ที่รักคำพวกนี้จะต้องกินผลของมันคุณไม่ต้องห่วงเลยว่า ตอนนี้คุณจะเป็นหวัดหรือเปล่า เห็นไหมคุณเป็นแน่นอน รู้ไหมว่าเปลี่ยนอากาศทันทีไรเนี่ยฉันเป็นคนแรกในซอยที่จะต้องป่วย เปลี่ยนได้แล้ว แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพนะเรื่องการเงินด้วยนะ บางคนอยากตายบางคนอยากตายก่อนวัยอันควรเพราะว่าอยากหนีหนี้ ฉันไม่รู้จะเอาอะไรกิน ปัญหาแบบนี้ฉันไม่รู้จะพึ่งใคร พูดได้ยังไง พระเจ้าไม่ใช่ที่พึ่งของคุณหรือไง เมื่อคุณพูดแบบนี้อยู่เรื่อยๆฉันไม่รู้จะอะไรกินฉันไม่รู้จะอะไรกินฉันไม่รู้จะอะไรกินบรรดาผู้ที่รักคำพูดพวกนี้ก็จะต้องกินผลของมัน พระคัมภีร์สอนให้เราเรียกสิ่งที่ยังไม่มีให้มีขึ้นไม่ใช่เรียกสิ่งที่มีอยู่แล้วให้มันเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆเอเมน เมื่อพระเยซูทรงเห็นต้นมะเดื่อ พระองค์ตรัสว่าไงครับ จากนี้ไปจะไม่มีใครได้กินผลจากเจ้าเลย แล้วสิ่งที่พระองค์ตรัสก็เป็นตามนั้นถามว่าในวันนั้นพระองค์สร้างอะไรขึ้นมาครับหรือเปล่า ในวันนั้นถือว่าบวกหรือลบ ลบแล้วเป็นไปตามที่พูดไหมเป็น แล้วเวลาพระองค์ทรงบอกว่าจงมองเห็นเถิดแล้วคนตาบอดมองเห็นอันนั้นบวกหรือลบ คุณเห็นหรือเปล่าว่าคำจากปากมีอำนาจทั้งบวกและลบ ระมัดระวังให้ดีคำที่ออกมาจากปากคุณ สาเหตุในการที่คนไม่อยากอยู่ไปนานๆมันมีเยอะ อยู่ไปทำไมนานๆอยู่ไปก็ไม่สนุก เพราะว่าวันนี้คุณไม่สนุกคุณก็เลยคิดว่าวันนั้นคุณจะไม่สนุก ให้คุณเปลี่ยนใหม่ว่าวันนั้นฉันจะสนุกเพราะวันนั้นฉันจะออกไปเยี่ยมคนแก่มากมาย เห็นไหมเป็นไปได้ไหมเมื่อคุณอายุเก้าสิบคุณจะออกไปเยี่ยมคนแก่อายุเจ็ดสิบ ไปอธิษฐานเผื่อไปเสริมเสริมสร้างหนุนจิตชูใจไปวางมือรักษาเขา ก็เป็นไปได้ อย่าไป ก่อนที่คุณจะได้อยู่อย่างอิ่มใจพระเจ้าได้ตรัสเอาไว้ในสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดเราจะให้เจ้าอิ่มใจด้วยชีวิตที่ยืนยาว ถามว่าคำว่าอิ่มเนี่ย พระองค์เท่านั้นที่ทราบหรือเราทราบ ใครทราบครับว่าอิ่ม เราแหละทราบคุณกินข้าวเนี่ยผมรู้ไหมว่าคุณอิ่มผมไม่รู้หรอก ใช่ไหมคุณนั่นแหละที่จะรู้ว่าอิ่มคุณเองนั่นแหละที่จะรู้ว่ามันอิ่มหรือยัง ถ้ายังไม่อิ่มอยู่ต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง อยู่ไปเพื่อทำ ประโยชน์ให้กับคนอื่นนะครับ บางคนบอกโอ้ยแต่พระเจ้ากำหนดวันตายไว้แล้ว พระเจ้ากำหนดไว้ไว้หมดแล้วว่าจะตายวันที่เท่าไหร่ เคยดูหนังผีไหม พอถึงเวลานี้วันศุกร์ที่สิบสามเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ห้า มันเหมือนจะมีตัวหนึ่งเดินมาแล้วก็ใส่ชุดคลุมมาเลยนะครับแล้วก็ถือ สามง่ามยาวๆเข้ามาแล้วก็มาปลิดวิญญาณคุณ แล้วไม่ว่าจะทำยังไงคุณไม่สามารถหนีชะตานี้ได้คุณเชื่อแบบนั้นหรือเปล่า ฮะว่าพระเจ้ากำหนดเอาไว้แล้วว่าเมื่อเจ้าอายุได้สามสิบสี่ปี ขอบคุณพระเจ้าผมเกินสามสิบสี่มาหลายปีแล้ว เมื่อเจ้าอายุสามสิบสี่ปีข้างขึ้นข้างแรมนี้เดือนแปด เราจะส่ง ทูตตัวนี้ทูตแห่งความตายมาแล้วปลิดชีวิตของเจ้า ฮะ พระเจ้าได้กำหนดวันตายของเราไว้หรือเปล่า จำไว้นะครับพระเจ้าเหมือนเดิมวันนี้วันนี้และสืบๆไปเป็นนิจพระเยซูคริสต์เองก็เป็นเหมือนเดิมวันนี้วันนี้และสืบๆไปเป็นนิจในมาลาคีก็บอกไว้ว่าเราคือพระเจ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงถ้าพระเจ้ากำหนดวันตายไว้แล้วจะไม่มีวันเพิ่มขึ้นหรือลดลงแม้แต่วันเดียว เอเมน เอเมนไหมครับ ขอให้เราเปิดดูนะครับใน ฮีบรูบทที่เก้าเปิดเจอยัง ฮีบรูบทที่เก้าข้อยี่สิบเจ็ดได้กล่าวเอาไว้ว่ามีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตาย หลายคนอ่านถึงตรงนี้แล้วก็หยุดแล้วก็บอกว่านี่ไงพระเจ้ากำหนดวันตายของเราไว้แล้ว อ่านดูใหม่ครับ ในข้อนี้บอกว่าพระเจ้ากำหนดวันตายของเราหรือเปล่า พระคัมภีร์บอกมีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียวและหลังจากนั้นจะมีการพิพากษา พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าพระเจ้ากำหนดวันที่คุณตายแต่กำหนดจำนวนครั้งที่คุณตาย คุณตายในโลกนี้ครั้งหนึ่ง จากนั้นจะมีความตายครั้งที่สองนั่นคือการแยกจากพระเจ้านิรันดร์คุณไปอยู่ในบึงไฟเอเมน ขอบคุณพระเจ้าที่คุณไม่ต้องไปเจอความตายครั้งที่สอง และบางครั้งถ้าพระเยซูเสด็จมาวันพรุ่งนี้คุณไม่ต้องเจอความตายครั้งแรกด้วยซ้ำไป สำหรับความตาย ครั้งที่หนึ่ง นะครับคุณต้องเจออย่างแน่นอนถ้าพระเยซูไม่ได้เสด็จมา บางคนอาจจะเถียงนะครับบอกเอ๊ะแต่เคยได้ยินบางคนตายไปแล้วแล้วฟื้นขึ้นมา อย่างลาซารัสเป็นต้นตายไปแล้วแล้วฟื้นขึ้นมาแต่ท้ายที่สุดเขาก็ต้องตายอยู่ดี นะฮะ การตายออกจากร่างกายนี้ คุณอาจจะถูกชุบมาอีกกี่ครั้งก็ตามนะครับแต่เมื่อคุณตายจากชีวิตนี้ นั่นคือตายครั้งที่หนึ่งอยู่ดีเอเมน ระวังให้ดีแล้วกันสำหรับความตายครั้งที่สอง อย่าปฏิเสธพระเยซู อย่าปฏิเสธพระองค์ ความบาปไม่ได้ทำให้เราไปลงนรกการปฏิเสธทางช่วยต่างหากที่ทำให้เราไปที่นั่นนะครับ ขอให้เราเปิดดูในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สามข้อสิบสี่ด้วยกัน มีใครใช้พันธสัญญาใหม่อยู่หรือเปล่า คุณหาไม่เจอหรอกนะครับ เพื่อนข้างๆก็แบ่งปันกันบ้างนะ หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สามข้อที่สิบสี่ พระเจ้าตรัสว่าและถ้าเจ้าจะดำเนินตามทางของเรารักษากฎเกณฑ์ของเราและบัญญัติของเราดังดาวิดบิดาของเจ้าได้ดำเนินนั้นเราก็จะให้วันเวลาของเจ้ายืนยาว คุณเห็นคำว่ายืนยาวไหมครับ ถ้าเกิดคุณศึกษาคำศัพท์ภาษาฮีบรูตัวนี้นี่หมายถึงยืดออกไป ถ้าพระเจ้ากำหนดวันตายของคุณไว้แล้วเวลามันจะยืดออกไปไม่ได้ มันมีเงื่อนไขที่จะทำให้ชีวิตของคุณยืดเวลาออกไปได้เห็นไหมมันไม่ใช่เรื่องอัตโนมัติไม่ใช่ว่าเมื่อคุณรับความรอดแล้วคุณจะอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีกันทุกคน เห็นไหม ไม่ใช่เชื่อพระเจ้าแล้วทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแต่จากข้อนี้แล้วถ้าคุณทำบางสิ่งบางอย่างมันสามารถยืดออกไปได้ดังนั้นขึ้นอยู่กับคุณมากกว่าที่ขึ้นอยู่กับพระเจ้า และถ้าถามว่าคุณจะอายุเท่าไหร่แล้วแต่พระเจ้าพระเจ้าก็จะถามว่าก็แล้วแต่เจ้าแหละจะกระทำตามเงื่อนไขที่เราวางไว้ไหม จากข้อนี้พระเจ้าได้ตรัสกับซาโลมอนว่า เจ้าไม่ได้ขอทรัพย์สินเจ้าไม่ได้ขอชีวิตยืนยาวเอาล่ะ ถ้าเจ้าทำสิ่งเหล่านี้เราจะให้ ขอบคุณพระเจ้านะครับพระคัมภีร์บอกเราไม่ได้เพราะเราไม่ได้ขอ แต่ในขณะเดียวกันบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการจะได้พระเจ้าก็ยัง ให้มีเงื่อนไขบางอย่าง ถ้าเราไม่ได้ขอแต่เราทำตามเงื่อนไขเราก็ได้เหมือนกัน เห็นไหม พระคัมภีร์บอกจงขอเราจะได้ แต่ขณะเดียวกันพระองค์บอกว่าถ้าเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนพระองค์ก็จะเพิ่มเติมให้เหมือนกัน งั้นโอกาสที่คุณจะได้มาอยู่สองทาง ทางที่หนึ่งคือคุณขอตรงๆเลยกับพระองค์พระบิดาเจ้าลูกขอนี้ เห็นไหมแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ขอพระเจ้าก็ยังอยากให้คุณได้อย่างดีพระองค์ก็จะบอกคุณว่าเอางี้เจ้าไม่ขอไม่เป็นไรทำสิ่งนี้แล้วกันอาจจะได้ เห็นไหม งั้นเมื่อพระเจ้าได้ถามกับซาโลมอนว่าเจ้าต้องการอะไรพระองค์เนี่ยอยากจะให้เขามีชีวิตยืนยาวและมั่งคั่ง แต่อย่างว่านะ ดาวิดก็ทิ้งทรัพย์สมบัติไว้เยอะแล้วนี่ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ขอพระองค์ทรง